สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคครับมื้อนี้ทางช่องเฮาสิพา เอฟ ซี ครับทางช่องตามหาแนวทางตัวเลขครับของปู่เกตสองมักแข่งใหญ่ ต่องวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับว่าแนวทางตัวเลข ของปู่เกตสองมาแข่งใหญ่ครับสิเดินทางไปทิศทางใด ครับ เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่องวิไลให้โชค หาคลิปฝากพี่ตอนน้องนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ ขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านไปกราบนมัสการ ปู่เกตสองหมากแข่งใหญ่พร้อมกันเลยครับ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการปู่
เจริญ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 แห้ง
ปู่
ค่ะพา เอฟ ซี แฟนคลับมาตามต่องวดค่ะปู่เพราะว่ามาหลายรอบแล้วบ่พ้อปู่จ้าเที่ย
มันถ้าปลายปียังเกิดขึ้นได้แล้วอยากคำนวณบ่อยากคำนวณออกไม่ได้
ครับปู่ ครับ
เอา หลักสิบล่างเขาเห็นปะ
ครับ
ค่ะปู่
หลักสิบล่างเนี่ยมันมันหนาเลย นี่ว่าหันนะสามสี่หาเฮาสามกับสี่บ่มาตาหากับมา
ครับ
หามา
หามาที่ปู่
แมนเป็นหลักสิบล่างก่อน
อืม
ครับ
มันห้าศูนย์เออมันใส่ได้ดิ
หลักสิบลาง สามตัวมาหนึ่งตัวบ่ปู่
แมนเป็นหลักสิบมันไม่ได้กลับยากนะเลขเลขศูนย์ทำมีมีตัวใส่ใส่เลย
อื ม โอ้มีตัวใส่มาใส่เลยเลย
เห็นว่านี่มาหกมาหกหนึ่ง
ครับ
มาห้าห้าสาม
ครับ
มาหนึ่งหนึ่งสี่เห็นว่านี่มาสี่สี่สองมาแปดแปดสามมาเจ็ดเจ็ดห้านี่มาหันสามสี่ห้านี่เฮาเฮาสามกับสี่ตอนมาหานี่ห้าศูนย์
ครับ
ค่ะ
ครับปู่
วันนี้นี่ห้าหกเจ็ดหลัก
ห้า
อืม
สิบล่าง
หกเจ็ด สิบล่าง
นั่นแหละ
อืม
ถ้าปลายปียังเกิดขึ้นได้เออเป็นแค่ทางทาง
ครับแม่นครับปู่
ครับ
เออแต่ผ่านมามันบอลหลุด
ค่ะ
งวดนี้ได้ปู่บัดนี้
มีเด้ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
นั่นเป็นหลักสิบล่างปีมันน่ะตามกับอียังเกิดขึ้นได้ก็
อืม
ถ้ามาหันนี่มันมาใส่ดีได้เนี่ยห้าศูนย์ป่ะ
ว่าเห็นว่าเดินยาวมาตลอดเลยบ่ปู่
แม้นี่จากนี้มาบอลหลุด
อืม
อืม
ศูนย์นี่ตะกี้เขาก็ไปบนล่างอะนะ มัน
ครับ
อืม
ติดบนล่างอยู่ตลอดบอลหลุดจักทีบนล่างมามาบนกับมาล่างมาติดตลอดเป็นเลข
ครับ
ถ้าเบิ่ง
เด่นนะ
ครับถ้าเบิ่งแตหนานี่มันก็เจ็ดงวดติดแล้วตัวปู่
แม้นอันอันนี้อันมันเป็นหลักสิบล่างเพราะว่า
ครับปู่
อืม
ที่ที่จริงส่วนนี้เป็นบนล่างมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างเป็นเลข
ครับสามารถมาบนล่างได้
แมนเก่งห่อแต่ว่าเนี่ยเนี่ยหลักสิบล่างมันเข้ามาบนหลุด
ครับ ครับ
อันนั้น ถ้าตัวตัวนี้ก็น่าใส่เห็นปะมาหันกับสามกับศูนย์ปะมันมาหนึ่งได้ห้าศูนย์อันนี้ก็ห้ากับศูนย์อีกนี่
ครับ
มันก็ใส่ดีรถนี่ เอาศูนย์นี่เก่าล่ะอืม
อืม
อืมครับครับ
คือแน่นี่เอาเอาสามคูนี่
อืม
ล่างบ่ปู่
มันลางตาเขาว่ามันลางแหละอืมตาบนก็
ล่าง
อ๋อ
ไปได้
บนก็ไปได้
อืม
ครับ
ตาสูตรมันเป็นหลักสิบลาง ถามว่าบนเดี๋ยวนี้มักศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าตัวเก้าไว้ละ
ค่ะ
โอ้ ครับศูนย์เจ็ดเจ็ด
ถึงวันนี้เนี่ย
หายตารางมันบ่นี่ปูงวดนี้
ศูนย์
ไอ้ร่างให้แค่นี้แหละ
อ๋อ
สามคู่
เลขเลขบนบ่มีมาปู
ถ้าถ้า บ่บ่นี่เฮ็ด
อ๋อ
เพอเพอกับมาบนได้นี่ศูนย์เจ็ดเนี่ย
อืม
ครับ
อ๋อ
ถ้าว่ามาบนมันจะเป็นหลักหลักสิบนะ
เอ้า
ครับ
มีหาศูนย์อีกบ่ปู
มี
โอ้
ตามสูตรแม่นบ่ปู่
แม่นตามสูตร ถ้ามามามาถ้ามาบนเป็นศูนย์หาได้
อื
ศูนย์ศูนย์หาได้
ม
แม่น
บน
แม่นศูนย์ห้าหนึ่งห้า
อืม
ถ้า
ระยะนี้แหละ
ถ้าขึ้นบนจะเป็นศูนย์ห้าหรือหนึ่งห้าทันที
แม่น ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดครับ
ครับ
ถ้ามาล่างมันจะเป็นนานี่
อืม
คือเลขชุดนี้อาจมาบนมาล่าง
หลักสิบล่างห้าหกเจ็ดพี่น้อง ตามที่ปูเปิดให้เบิ้งหนาที่ผ่านมาพี่น้องเจ็ดงวดติดนะคะเนาะ ตอนย้อนหลังไปหันเข่าสูงวดบ่ปู
พี่เด้หลายเด้มันมันมาบนมาล่างนะ
ครับ
อ๋อ
ว่ามานี่สูตรนี่สามตัวนี่
ปู่
สามตัวมาทั้งบนทั้งล่างมาตลอดเลยว่า
คันวิ่งวิ่งให้ตัวใดปู่
วิ่งเต้
ครับ
ถ้าวิ่งนี้ เดี๋ยวเรามักเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับห้านี่แหละสองตัวนี่
เอาเอาเจ็ดกับห้าวิ่ง
วิ่งเจ็ดกับห้า
แม่น
เจ็ดกับ
ครับ
อืม
ห้าไปเลย
เจ็ดกับห้านั่นแหละ
เจ็ดกับห้าพี่น้อง
ถ้าวิ่งคือวิ่งเจ็ดกับห้านะคะเนาะแล้วปูให้สามคู่แขนแขนพี่น้อง
มีแค่นี้แล้ว
ล่างอย่างเดียวพร้อมนะคะ ฟันหลักสิบให้พร้อมนะคะ
ล่างอย่างเดียว
อืมถ้าตบนนะมีโอกาสมา
ถ้าบนมีโอกาส
โอกาสมาเป็นศูนย์เจ็ดเออ
ศูนย์เจ็ด
อืม
ศูนย์เจ็ดหรือศูนย์ห้าไปกันนะประมาณ
โอ้ สามารถขึ้นบนน้ำพร้อม
แม่น
ครับปู
เดินยาวเด้อพี่น้องสูตรนี่ เดินตลอด
อ่าครับเดี๋ยวก่อน
มีสิทธิ์ขึ้นบนได้ผมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับปู
มีบนบนบน
ชัดเจนว่านอกครับตัวเลขแนวทางเฮา
นี่บนสูตรนี้ก็เดิน
แคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ
เดินดีนะบนสูตรนี้ก็ได้นะ
สูตรบนปะคะนี่
แมน ส่วนมากมันจะมาตัวริมสองริมนี่ไหม
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ
นี่ตัว ชุดนี้กับชุดนี้นี่ สามกับสองมาสามสองเจ็ดกับศูนย์นี่มาศูนย์สามเลยปะเจ็ดศูนย์สาม
อืม
ครับ
บ้านหกหกกับเก้านี่มาหกเก้าวันนี้สามกับศูนย์
อืม
คือสูตรบนไปบนส่วนมากไปบนนะไปบนล่างได้ตามไปบน
ค่ะ
ครับ
นะ
อืม
คือศูนย์กับสามเขาก็นี่ศูนย์กับสามจะไปบน
กาสรุปง่ายๆบ่ว่าสิบนสิล่างศูนย์นี่ก็มาแห้งอยู่นี่แม่นบ่ปู่
เออแมนก็ แมนก็จับศูนย์หมดอืม
ศูนย์ศูนย์นี่
ครับ
คือเอาศูนย์ตัวเดียวแมน
มาติด ติดบนล่างนี่นี่ปู่
ค่ะ
แมนนั่นแหละเป็นนั่นแหละ
เอา
ครับ
แห่งว่าศูนย์มาแห้ง
ครับผม
แมนศูนย์ก็คือ
ศูนย์นี่มาแห้งได้พี่น้องนะคะ
คืออูทางใดก็จับศูนย์ไว้ก็ได้
อ่าครับแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับแนวทางตัวเลขของปูเกตซองมาแข่งใหญ่เฮาครับ
วันนี้ตานั่น
ประจำงวดสิบหก
อืม
ตุลาเนาะปูเนาะ
แมน
ครับ
ว่ากับย่าเอานั่นละปลายทีย่าเอาหลายเอาสองคู่นี่นี่ ตีบนล่าง
อืม
อืม
ไว้รถแค่นี้
ถือว่าแข็งแข็งเลยปู
ครับ
แมนถ้าผู้งมหน่อยคือศูนย์เจ็ดตัวเดียว
ครับ ศูนย์
โอ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดศูนย์
้ฟันเม็ด
บนล่างไปเลย
บนล่างเลย
เดียวให้
แมน
ครับเอา
มันจะบ่เปลี่ยนเงินห่อ
ครับ
หากปูว่าจะบ่เปลี่ยนเงินซื้อตัวเดียวแล้วพี่น้องศูนย์เจ็ดว่าซั่นเจ็ดศูนย์ว่าซั่น
แมน นั่นแหละ
กฐินเฮาได้มื้อแล้วบ่ปู
วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนี่แหละประมาณนี้แหละ
โอ้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ดนอยู่
ครับ
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ปู่ก่อนออกพรรษาบ่ฝันดีบ่ปู่
ก็มันก็เกี่ยวกับอยู่นี่แหละเออ
โอ
อืม
บ่ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดนี่แหละ
้
ครับ
อ่าก็ถือว่าปู่มั่นใจศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
แม่น
ครับ
ปูว่าซื้อกันบนไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ
มีสิทธิ์มาบนเด้อครับพี่น้องว่า
มีสิทธิ์มาบนได้นะคะ
ปู่ว่า
ฟังดีๆนะคะ
เจ็ดศูนย์เนาะปู่เนาะ
แม่นศูนย์เจ็ด
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ เลขบนสิเฮ็ดบ่ค่ะปูอันนี้หรือว่าจังได
มันก็ถ้ามีเวลาก็นั่นดอกมันบ่นั่นก็คือเนี่ยๆที่ว่าเรียนแค่นี้แหละเออ
อ๋อ ที่แน่ๆแค่นี้เลย
มันจะบ่เปลืองเงินไปเฮ็ดหลายๆ
อืม
สรุปง่ายๆบนล่างอยู่น้ำกันแล้ว
เออแม่นเออแม่น
แม่นบ่ปู่ สรุปแล้วบนล่างอยู่น้ำกันแล้วเดี๋ยวนี้ปู่ว่าซ้ำโค้งสุดท้ายพุ่นที่ปู่นี่
เออ แม่น แน่ นั่นแหละ
เนาะ
แม่น
อืมเม็ดเดียว
เพราะว่ามันบ่หลายคู่แม่ปู่
ศูนย์เจ็ดนั่นแหละคือถ้าว่ามาศูนย์ห้าตัวเก่าก็คือมาศูนย์เจ็ดทันทีเลยมัน
อ
นั่นแหละ
อืม
ืม
อืมไปได้มาบนมาล่างก็ตามสูตรมันนะถ้ามาล่างนี่อันนี้เป็นหลักสิบล่างบ่
เอาครับ ครับ
ถ้าถามมันมาบนมันเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์หยังก็ได้
ครับ
อ๋อสิเป็นตัวกลับแม่นบ่ปู่
แม่น
อืม เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปู่เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะ ให้แฟนคลับทางช่องได้มีโชคมีลาภนำกันนะคะ สาธุค่ะปู่
อ่าเจริญพรเจริญพรเจัริญพร
สาธุคร บ
อ่ะครับ หลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขปูเกตสองบักแข่งใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเกือบซ้ำโค้งสุดท้ายท้ายสุดเลยนะครับพี่น้อง ปูให้แนวทางมา ห้าศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด นะครับ ปูว่าแนวทางงวดนี้อาจสิมาบนล่างเลยนะครับ ปูมั่นใจนะครับ อาจสิมาบนล่างเลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเฮาแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ สิบหก กับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอาครับสุดท้ายนี้ให้ ไอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทางช่องเฮาสกๆมันๆร่ำรวยสุขสุขคน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ